สวัสดีจ้า มาอีกแล้วค่ะ Amazing Day เอ่อวันนี้สิพาไปเบิ่งภูเขาไฟกับลาวาค่ะ <laughs> กลับไปดูกันเนาะค่ะ ก็ตื่นเต้นอยู่คิดว่าสิได้ไปบ่เนาะวันนี้ เพราะว่าอันกะ อัน เขาบอกว่าอันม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 ีก๊าซเนาะค่ะรอบๆของภูเขาไฟที่มันเป็นอันตรายอัน ต่อร่างกายเราเอียงประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ว่ากะ มื้อนี้กะ อากาศกะหิมะตกค่ะ กะต้องไปเบิ่งกันเนาะค่ะ อุตส่าห์ลางานมาจังใดก็ต้องพาไปเบิ่งค่ะมื้อนี้ <laughs> ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นจังไดค่ะ มาผู้ใดผู้นี้ค่ะ <laughs> ค่ะเฮาก็มาฮอดหม้องที่ สิไปเบิ่งภูเขาไฟกันแล้วเด้อค่ะ ไปเบิ่งภูเขาไฟระเบิดกันว่ามันเป็นจั่งใด
Forvitinn hundur.
<laughs> ไปค่ะไปเบิ่งอุปกรณ์กัน อัพน่ะ เจ้าของเงินเอิ้นแล้ว <laughs> นี่ค่ะ รองเท้า บ่ใส่ดอก <coughs> เดี๋ยวเอาอันอื่น รองเท้า รองเท้าต้องเป็นรองเท้าเดิน เดินเขาด้วยค่ะ แต่เบิ่งของใครค่ะ เป็นบูทค่ะ รองเท้าบูท <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> รอสามีก่อนค่ะ รอคุณสามีแต่งตัวอยู่ อากาศดีเวอร์ สมควรที่มาถึงมือแล้วค่ะ บอกว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นอีหลีตื่นเต้น <laughs> คนหลายหลาย อันนี้คนมาหลายหลายค่ะ ได้เวลาออก ย่างแล้วค่ะ อู้หนาวอยู่เด้นี่ ใส่ถุงมือก่อน
Það er einhver spotta fyrir aftan mig hérna.
Spotta? Hérna? <laughs> Þetta er allt í lagi.
Æ, ég var að taka pásu.
<laughs> Taka pásu? Nei, nei, þetta er bara nýbyrjað, ha? เบิ่งค่ะ รถเต็มเลย คนคนย่างไปอยู่เทิงๆหุ่นค่ะ จักรยาน จักรยานไฟฟ้า รถรถเต็มเลย คนเขามาดูภูเขาไฟระเบิด เราอยู่ไปทาง ไหน
Vesen að skuli ekki vera með bögglabera, þá getið þið fengið farhjól. Já. Ha? Það er bara að afnema þessa bögglabera.
ไปค่ะว่ารู้ว่า ยามใดไปฮอดจะต้องเก็บแบตเอาไว้ไปเบิ่งภูเขาไฟนะคะแล้วไปพ้อกันวังภูเขาไฟค่ะ Hvað segirðu, elskan?
Herðu, við erum búin að ganga fimmtíu metra. Ég er alveg að gefast upp á þessu. Hvað er að fara í bílinn?
Já, fullt af bílana, hvað viltu?
Já. Já.
<laughs> Hvað marga fólk í dag?
Ég veit það ekki, það er bara að fara að telja.
Ok. ไปค่ะ เดินมาไหนได้ครึ่งทางแล้วล่ะค่ะ คนหลายอีหลีเบิ่งทาง ต้องขึ้นไปตรง มองแคบๆนั่นนะคะ คนหลายอีหลีนะ ชู้ๆอยากเข้าไปฮอดแล้วค่ะ เบิ่งทางค่ะ สุดยอดปันใดฮะ ต้องปีนขึ้นไปเทิงภูเขาพุ่นนะคะพุ่นนะคนอยู่เทิงเทิงพุ่น ปีนปีนเขาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ ยังไรอีก ยังไรอีกถึงถึง ตาย ดูทาง
Ég stoppaði þetta svo hún myndi stoppa.
Þetta er hestbak mér. Ha,
Já,
það er hestbak.
ég held að
Það ekki.
það spotti í þig.
สู้สู้ค่ะสู้สู้ ยังไปต่อไปต่อ ฮะ หิมะตกค่ะ อากาศ เนาะ บัวเครื่องทางอะไรยัง ผ่านอันนั้นขึ้นมาได้แล้วค่ะ ผ่านเขาสั้น สองลูก หิมะตก หิมะแดดออก ขอให้อย่าเป็นฝนก็แล้วกัน นะ ไปค่ะไปต่อกัน ไปค่ะต่อกัน หนทางยาวไกล ต้องคุ้มแหละวันนี้ยังไงก็ต้องคุ้มแหละ ไป ในที่สุดเท่ากับไม่เห็นละค่ะ อยู่ไกลๆคุณ เห็นปลายๆมันแล้วค่ะตั้ง ย่างอีกกี่จักกิโลเนี่ยสามกิโลเอาสี่กิโลไป ไปหอด
Hæ.
หอดแล้วหอดแล้ว เจอเจอเจอ เจอก็ดูจากพี่น้อย พอดีไทยไทย
บอกแล้วเดี๋ยวก็เดินเจอ
โอ้โหตรงนั้นแม่งหันโหดมากเลยเออ
ใช่ไหม ตั้งหลายทีหิมะมาลงเลยตอนนี้วะเนี่ย
สุดๆอ่ะ อะไรเนี่ย
เดินลำบากตลอดเลยอะเหนื่อย
เหนื่อยสิ
หอบหอบ
Það er gaman.
เอาเอา
ตอนนี้ถึงไหนละใกล้ยัง
ไกลอะอะไร
Hvað segirðu, gæjan?
อีกสี่กิโล
มันคือภาพลวงตา
เดี๋ยวเราบดอ่ะ
สิ่งที่คุณเห็นข้างหน้า ลิบๆเหมือนเหมือนจะใกล้
เจ้าภูเขาไฟ
คนเดินเยอะมากค่ะหิมะลงตอนนี้
ไป
ต้องเจอทุกรูปแบบปะอะไรก็ได้ขอฝนอย่าตกได้ปะ
ใช่ไหมถูก
ฮะ
เอากองกันฝนกันฝนมาเนี่ย
เอามาก็มีแค่นี้แหละ <laughs> กันไม่กันได้แค่ หิวอ่ะ
หิวหิว
ขนม เดินไกลมาก
นู่นค่ะ ไก่สิมาฮอดแล้ว เห็นบ่ภูเขาอยู่ไกลๆพุ่น มาฮอดแล้วค่ะฮอดหมองแล้ว คนไหลเลย ของแท้เลย สุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ้งหมองมันไหล ตรงพุ่นคนคนไหลแต่แต่ เดี๋ยวพาไปหาเก็บภาพ ไปค่ะ ไปค่ะสิพาไปเก็บลาวา <laughs> นี่ไก่ไก่อีหลี นี่ยังห่อนๆอยู่เลย ตรงนั้นยังแดงๆเลย ดูบรรยากาศค่ะ <laughs> เอ๊ะอะไรก็มาติปากะ เดี๋ยวจะเอาภาพถ้ามันโหลดได้เดี๋ยวจะเอาภาพบนโดรนให้ดูน้ำเด้อค่ะ <laughs> รอดเด้อ
Já.
<laughs> ตรงนั้นมันกำลังกำลังลงมาค่ะ มองไม่เห็น โอ้ เออเขาก็รู้เนาะ เชียร์วิดีโอค่ะ Du get taka video eskan. Það gott að fara hinum megin maður núna. Ha?
Já, það sem búin að vita ekkert.
ว้าว เรือกำลังไหลลงมาเลย Það er gott að fara með dróna núna.
Já, núna, já, já.
Ha? เห็นว่าค่ะ เห็นว่าว่ามันกำลังไหลลงมา ตอนอยู่เทิงๆดันว่าไหลนะ ของแท้เลยค่ะ โอ้โห เย่